ง่ายค่ะแล้วก็ได้เยอะได้เยอะวันนี้ได้เยอะแพงมาก
ได้เยอะเลยดีใจแล้วเห็นไหมแสดงว่าผมโชคดีเพราะว่าคุณสมปองเนี่ยตัดสินใจจะเรียนกับครูอีกมากมายทั้งครูเก่งๆเยอะแยะ นะแต่ว่าครูคุณสมปองเลือกผมนี่ก็แสดงว่าครูก็ต้องภูมิใจที่จะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเพื่อลูกศิษย์
ค่ะ
นะครับต้องภูมิใจตัวเองว่าเพจของเราเนี่ยเป็นเพจที่ตอบโจทย์ปัญหาคนไทยได้
ค่ะ สุดยอดแล้วค่ะอาจารย์อาจารย์สุดยอดที่สุดแล้วสำหรับหนูนะ
<laughs> เนาะมันต้องแล้วมันต้องสำหรับคนเรียนเนาะพูดอย่างนี้เนาะสำหรับคนเรียนเนาะ
สุดยอดแล้ว ค่ะ ใช่ใช่
มันต้องอย่างเงี้ยใช่
ถึงได้บอกว่าอาจารย์โอ้อาจารย์ถึงได้บอกว่าคนน่าจะมารู้จักอาจารย์เยอะๆเพจอาจารย์น่าจะคนเนี่ยคนไทยอ่ะ คนไทยที่อยากจะเรียนภาษาอังกฤษนั่นหนูว่าถ้ามารู้จักอาจารย์นี่โอ้ เจอทางเหมือนเจอทางสว่างเลยอาจารย์เจอเลยแหละได้เลย
น่าจะปลดล็อกเนาะน่าจะปลดล็อกได้ในระดับดีอยู่เนาะน่าจะปลดล็อกได้ผมก็คิดว่างั้น
ใช่ เนี่ยหนูชอบคำอาจารย์มากเลยหนูชอบคำอาจารย์มากเลยทำให้อาจารย์ทำให้ลูกศิษย์ปลดล็อกได้หนูชอบมากเลยนะ
นี่แหละต้องปลดล็อกสิครับถ้าอย่างนั้นเพจเราทำไปมันก็เหมือนเพจอื่นอ่ะเราไม่ได้เก่งหรอกแต่เราก็ต้องมีจุดว่าเราจะแก้ยังไงเราจะเกายังไงให้เขาหายคันเกาให้มันถูกที่คันไม่ใช่เขาคันแขนไปเกาหัวเขาอยู่เกาหัวครูสมปองจะเป็นแผลมันก็ไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วอังกฤษกูไม่ไหวแล้ว
คำนี้ หนูเป็น หนูเป็นคนที่เข้าใจยากแล้วก็จำยากพอหนูมาเรียนกับอาจารย์หนูรู้สึกว่าเออมันอะไรล่ะมัน happy แล้วมันปลดล็อกตัวเองได้นะคะมันเข้าใจง่ายอ่ะ
ลื่นขึ้นมันลื่นมันไหล ใช่ ง่ายใช่
หนูถึงบอกว่าเออถ้าคนมารู้จักอาจารย์
แสดงว่าคนไทยไม่ได้โง่นะครับคนไทยไม่ได้โง่คนไทยไม่ใช่อ่อนภาษาอังกฤษคนไทยเนี่ยยังเรียนภาษาอังกฤษไม่ถูกวิธีด้วยในหลายเรื่อง
แต่ มัน มันแค่ว่าจะมีใครสักคนมาเปิดสมองเราให้เรารับรู้ตรงเนี้ย บางคนก็คิดแต่ว่าตัวเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ ที่จริงมันไม่มีเลยคนไม่ได้ผมบอกคุณต้องไปมองกลับว่าทำไมคนไทยทุกคนพูดภาษาไทยได้ล่ะ
หนูก็คิดว่า อืม
คนไทยมีทั้งคนอ่อนคนเก่งคนปานกลางมีทุกอย่างทำไมเขาพูดได้ทุกคนล่ะ
เออ
แล้วภาษาอังกฤษมันต่างกันตรงไหนที่เราจะพูดไม่ได้
อาจารย์สุดยอด
คิดสิคิดอย่างนี้สิ
อาจารย์สุดยอดมากเลย
คิดได้ไหมแบบเนี้ย
เอออาจารย์สุดยอด
คิดได้ไหมเอาคิดดูสิภาษาเหมือนกันเอา
เลย เออใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ทำไมจะไม่ได้มันต้องมีวิธีจะต้องคิดสิว่ามันต้องมีวิธีที่ปลายอุโมงค์ที่เราจะต้องแก้กันนี่แหละที่เกิดเพจครู Tony ขึ้นมาว่ามันต้องมีวิธี อาจารย์จะเก็บอายุรุ่นนี้ที่เขาไม่เอาเพจอื่นเขาไม่ค่อยเอาหรอกเพจ นักเรียนรุ่นแบบผมสอนเนี่ย
ใช่ อายุเยอะๆนี่ไม่มีใครเขาเอาแล้วว่ามีอาจารย์คนเดียว
เขาไม่เอาหรอกเพราะว่าไปกับเขาไม่ได้เรียนแล้วก็จะประเภทว่า เหมือนพุ่มพวงผมก็จะบอกว่าไปลง2 ครั้งก็จะบอกว่า ไปอยู่แต่มันไม่ได้อะจะทำยังไงเอาอย่างนี้ได้ไหมส่งวิดีโอไปให้เขาดูสอนแบบนี้ให้หน่อย ส่งวิดีโอผมไปให้กับครูเขาดูว่าสอนแบบนี้ให้หน่อยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ใช่สไตล์เขาเข้าใจไหมครับ มันไม่ใช่ที่จะมาลอกเลียนแบบกัน
คือบอกว่า มีอาจารย์คนเดียวนี่ละมั่งสอนลูกศิษย์รุ่นเนี้ยค่ะเพราะว่ารุ่นนี้ส่วนมากจะสอนยากแต่อาจารย์ก็พยายามปลดล็อกลูกศิษย์รุ่นนี้ได้อะก็ถือว่าโอ้
ใช่ได้เกือบทุกคนเลยนะ
สุดยอดแล้วค่ะอาจารย์
คุณสมปองได้เกือบทุกคนเลยนะ
อาจารย์ก็ประสบความสำเร็จแล้ว
คือทุกคนนั่นแหละพูดง่ายๆว่าแต่มันมากน้อยต่างกันแค่นั้นแหละทุกคนนั่นแหละมาเรียนคำว่า
อาจารย์ประสบความสำเร็จในหน้าที่
what ก่อน what อะไรเนี่ย
อ๋อ
what อะไร what อะไรเนี่ย what food อาหารอะไร what car รถอะไร what song เพลงอะไร what animal สัตว์อะไร
สัตว์อะไร
what restaurant ร้านอาหารอะไร what city เมืองอะไร
โอเค
what country ประเทศอะไร what sport กีฬาอะไร do you like ที่คุณชอบ เห็นไหมมัน what food do you like what car do you like what song do you like what restaurant do you like what city do you like what sport do you like นี่คือสิ่งที่เราจะต้องถามให้เป็น ซึ่งภาษาไทยสมัยเราเรียนหนังสือเขาจะถามว่า คุณชอบอาหารอะไรเนี่ยมันกระจายไปทั่วเลย มันกระจายไปทั่ว มันจะทำให้ภาษาอังกฤษเราไม่เป็นระบบ เข้าใจไหมครับ เห็นไหม คุณชอบอาหารอะไร What food do you like มันเป็นคนละเรื่องเลย ถ้าคนไทยก็ต้องพูดใหม่ว่า อาหารอะไรที่คุณชอบ อาหารอะไรที่คุณชอบ ไม่ใช่คุณชอบอาหารอะไร คุณจะกินอะไรข้าวเย็นวันนี้ คุณจะกินอาหารอะไรข้าวเย็นวันนี้ เห็นไหม คุณจะกินอาหารอะไรข้าวเย็นวันนี้ ภาษาไทยมันไม่ใช่ มันต้องบอกว่า อาหารอะไรที่คุณจะกินข้าวเย็นวันนี้ คุณสมปองเข้าใจไหม สมัยเราเป็นนักเรียนเขาเรียนยังไงคุณสมปอง
ค่ะ
คุณจะกินอาหารอะไร คุณจะกินข้าวเย็นอะไรวันนี้ เข้าใจไหมครับ ซึ่ง
อ่า
มันเอาไปพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ มันต้องพูดว่าอาหารอะไรก่อน ที่คุณจะกินสำหรับข้าวเย็นวันนี้ เห็นไหม สำหรับข้าวเย็นวันนี้ มันต้องบอกว่า what food ก่อนท่อนแรก what food will you eat breakfast will you eat dinner ที่คุณจะกิน dinner today วันนี้ มันต้องเป็นประโยคสามส่วน ต้อง what food อาหารอะไร will you eat ที่คุณจะกิน today วันนี้ เห็นไหมมันต้องเป็นประโยคสามส่วน เต็มเต็มสมบูรณ์เลย
Food will you eat dinner เหรอคะ
What food ก่อนอาหารอะไรก่อน
อย่างนี้ไหม
What food อาหารอะไรเหรอ Will you eat dinner ที่คุณจะกินข้าวเย็น Will you eat dinner
What food will you eat dinner?
Will you eat dinner today วันนี้ today วันนี้ tomorrow พรุ่งนี้ มันมีอะไรที่พวกคุณต้องวันนี้แพงมากนะวันนี้ วันนี้ให้แพงมาก How much your car กี่บาทหรือรถคุณ
อ่ะ
How much your phone กี่บาทเหรอโทรศัพท์คุณนี่คือ how much How much your shirt กี่บาทหรือเสื้อคุณ
เอามา
so beautiful สวยจัง อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันต้องมี how much เดี๋ยวคำถามครั้งหน้าเนี่ยก็ต้องได้เรียนอีก มันก็ต้องมีหลายแบบอีกนะครับ มันยังไม่จบนะ how much what are you doing เจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้ไม่ได้ เจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้ไม่ได้คำถามแบบนั้น ต้องถามว่าอะไรเหรอที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ What are you doing now เรียงเลย What are you doing now อะไรเหรอที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ ก็คือคุณเจ้าเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้ คือความหมายอันนี้แหละ
ต้องเติม now เข้าไปใช่ไหมคะ What are you doing อย่างเดียวได้ไหมได้ไหมคะ
ได้ What are you doing ก็ได้ What are you doing อะไรเหรอที่คุณกำลังทำมันก็ได้ What are you doing now แต่คุณต้องแปลภาษาไทยในหัวว่า อะไรหรือที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่ว่าคุณกำลังทำอะไร มันจะเรียงภาษาอังกฤษไปไม่ได้ คุณจะไปเรียงยังไงล่ะ คุณกำลังทำอะไร
ก็นี่ไงเวลาพูดกับฝรั่งก็จะถามเขาว่า
ได้ยัง
What are you doing ก็จะพูดอยู่แค่เนี้ย
ได้ What are you doing now? What are you doing right now? What will you do อะไรที่คุณจะทำต่อไป What will you do? What did you do in the morning อะไรที่คุณทำไปแล้ว เห็นไหม มันสามารถใช้ดิ้นได้ เลย มันดิ้นได้เลย What will you do อะไรเหรอที่คุณจะทำต่อไปนี่ What will you do?
What will you do?
What did you do อะไรเหรอที่คุณทำไป แล้วอะ เมื่อเช้านี่
What did you do?
in the morning ถามเขา
What did you do in the morning?
ไม่ใช่แค่ what are you doing อย่างเดียว What are you doing เนี่ยมันคือตอนนี้ แต่ถ้าอยากถามว่าเมื่อเช้าเจ้าทำอะไรไปบ้างทำยังไงอ่ะ
ค่ะ
เย็นนี้เจ้าจะทำอะไร เจ้าจะทำยังไงอ่ะเผื่อมันอยากถามคนมันคำถามคนมันต้องรู้ไปข้างหน้าข้างหลังเด้ มันไม่ใช่รู้แต่ปัจจุบันได้คน
ค่ะ
เข้าใจยังครับ เออนะมันต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เนี่ย ง่ายมากวันนี้ วันนี้ง่ายไหมครับ
I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get?